ไรรักไอเรือ ให้ได้เอาเหงื่อไรริน ผมพา ทมินฝันร้าย มายืนสับสน ทนกระสับกระส่ายตอนนี้พระไทยสถาน หากเรามาคืนตอนดึกฝันพิลึกสิ่งดี ฝันว่า โดนตีกระบาล
อยู่แล้วเนี่ย ว่าบาทเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
ไอ้นั่น
รับด้วยเกล้า
10 ล้อเฉียวกูจับดิ
ไม่มี10 ล้อพระเจ้าค่ะ ขับรถของกว่าบาททะเลาะเบาะแว้งกันพระ
นัตยา
พะยะค่ะ
เมื่อตะกี้นี้
เมื่อตะกี้
ทำร้ายเสด็จพ่อหรือเปล่า
เปล่าเลยพะยะค่ะ
แล้ว สิงฆาต
พระเจ้าค่ะ
มันไส้อะไรพ่อ
อ้าวเปล่านะพระเจ้าค่ะ
ตีพ่อเมื่อกี้
เปล่ากระหม่อมไม่ได้ตี
งั้นอีกนะ
จะเปลี่ยนไงพองอะไร
อีผู้ชายน้อยๆ
มึงจะไปตีอะไรใครตีพ่อของกลางก็อยู่ในมือมันสิที่ก็มีที่ไหนไม่มีใครมี
น่าสิพระบิดา
นาตยามีไหม
ใครตีต้องมีไม้อยู่ในมือ
ไม่มีพะยะค่ะเสด็จพ่อ
นาตยาไม่มีอีกคนนั้นมีไหม
ไม่มีบอกไม่มีก็ไม่มี
สิงฆาตมีไหม
นี่เห็นไหมสิงฆาตก็ไม่มี
ไอ้หอกหักนี่แน่เลย
อะไรพระเจ้าค่ะใครหอกหักใครหักหอก
ไอ้เดิน
พระเจ้าค่ะ
มีมึงคนเดียวกล้าสามารถตีศีรษะกระบาลหัวกู
แหมเอา
ท้าทมิได้
โถฝ่าบาทก็หม่อมอยู่กับพระองค์มาตั้งแต่ดินเท่าฝาหอยมีหรือจะตีกว่าบาทได้จริงอย่างมันพูดคนที่ทำร้ายตีศีรษะกระบาลหัวกว่าบาท
ใช่
มันต้องมีอาวุธอยู่ในมือ
ถ้าใครไม่กูจะตัดหัวมัน
นี่ผมน้ำหนักตัดสินเลยพระเจ้าค่ะ
นาตยามีไหม
ไม่มีพะยะค่ะ
สิคะ
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ไอ้ลื่นมึงมีไหม
โอ้โห มาอย่างไงเนี่ย
มาเลยมาเลย ก้มศีรษะกระบาลหัวกูตัดสิ
ฝ่าบาท
มึงตีหัวกู
จริงอยู่
จริง
ของเล่นเดียวใจเย็น
เย็นไม่ได้แล้ว
คนทำร้ายกว่าบาทต้องมีไม้อยู่ในมือ
กูเจ้าเว้ยกูเจ้าเว้ย
มีของอยู่ในไม้ในมือ
อะ
กว่าบาทไม่รู้อะไร
อะไร
กระหม่อมเล่าให้ฟังกว่าบาทจะรู้เลยว่าใครทำร้ายกว่าบาท
มันมีเหตุเหรอ
นี่เรื่องของเรื่อง นู่น นี่
ทำไม
สิงฆาต
พูดดีๆ
นาตยามึงจะเอาโน่นเอานี่เหรอจำไม่ได้ยังไง
นึกชื่อไม่ออกเคยเล่นแต่อิสราเอลเวชยันต์
ใช้ภาษาโน่นนี่
พระโอรสพระยาค่ะ
น่า
พระโอรสองค์ใหญ่นั่งอยู่ฝ่ายเดียวฝ่ายเดียว
สิงคาดสิงคาด
สิงคาบนั่งอยู่
นั่งอยู่
นี่
นาตยา
น่าจะอยากไปหา
หาแล้ว
ไปขอความรัก
พี่
ด้วยความโกรธ
น้องต้องรักกันอยู่แล้ว
ห้าหมดเลย
แต่พี่น้องรักกันแบบนั้นไม่ใช่
ใช่
องค์หญิงองค์ชายนาตยา
เอ้า
อยากจะขอเป็นคู่ผัวตัวเมีย
เฮ้ย
มันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้โกรธความโกรธ
เออ
เกิดความโกรธพอโกรธจับปุ๊บ ตบหน้าตบหน้าเลย
มึงตบกูทำไม
บทบาทเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าฟังทำตัวอย่างให้ดู
พอตบปุ๊บเอา องค์หญิงองค์ชายนาตยา คงจะเจ็บละ คงจะเจ็บหน้าเจ็บตา
เอา
โอ้ยร้อง เกิดความโมโห พอรถตบอีกตบอีกพอตบปุ๊บร้อง โกรธอีก
มันทำมากไปแล้วมึงนึกอะไรไม่ออกมึงตบกูอย่างเดียวเลยอะ
เรื่องเลยเป็นแบบนี้ละพะยะค่ะ
แล้วใครตีใคร
คนทำร้ายกว่าบาทต้องมีอาวุธอยู่ในมือ
ใช่แล้ว
ฮ่าฮ่ากระหม่อม บริสุทธิ์
เป็นไปไม่ได้
ไม่เชื่อตรวจค้น
เป็นไปไม่ได้ไม้โยนใครคนนั้นตีหัว
ฮ่าฮ่าฮ่า กว่าบาท แท้จริงแล้วกว่าบาททำร้ายตัวเองแต่โบ้ยบ้ายให้คนอื่นถาม
เฮ้ย
นำผาขมินไปประหารชีวิต สั่งเสร็จ เสด็จผ่าน เสด็จผ่าน
มันเล่นเองเออเองได้เว้ยอะ
กะล่อนนะกูว่าจะไม่เชื่อโจ๊กลื่นเป็นปลาไหลกะล่อน
ลองเสียงดูว่าปี
หลอกกูคุยไปคุยมาทำปุ้ยใบนึกอะไรไม่ออกเอาไม้มายัดกู
ลองดูพะยะค่ะ
กูไม่ใช่เจ้าปัญญาอ่อนเลย
โอ้
องค์พระบิดา
ความใจเย็นพะยะค่ะ
เรื่องอะไรลูก
จัดการให้ลูกเลย
เรื่องอะไร
นี่พระอนุชานาตยาเป็นชายชาติชาตรีแท้ๆยังมาบอกรักกระหม่อมสิงห์คาด
ใช่ ฐานะพี่น้อง
ฐานะไม่ใช่พี่น้อง
เนอะ
ฐานะผัวเมียพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
โอ้โหมันน่าแค้นเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกเลย
แต่กว่าบาทเมืองเราบ้านเราใครเอาน้ำมาสาดตัวกระหม่อมเนี่ย
ทำไม
ทำไมเหงื่อน้ำตัวกายเลยแสดงว่าอากาศที่เนี่ยร้อน
วันนี้มึงเริ่มพลาดทุกคืนทั้งคืนเลยนะ
อากาศมันร้อนไหมเนี่ยค่ะ
มันเป็นลางมันเป็นลางคนเราจะตายยางเหงื่อจะออก
คนที่นี่ ไม่คนที่นี่เขาบอกว่าร้อนนะร้อนจังเลย
เออ
แต่วันนี้เขาบอกว่าร้อนยังเหี้ย
ไม่จริงพะยะค่ะเสด็จพ่อ
นาตยา เจ้าแต่งตัวผู้ชาย แสดงความรักทายชู้สาวกับสินค้ายังไม่ทำได้ไงล่ะฮะ
เสด็จพ่อก็หนูรักเขานะถึงเสด็จพ่อจะให้หนูทำยังไงหนูรักเขานะหนูจะรักพ่อให้หนูต้องผู้ชายแล้วหนูจะบอกยังไง
แสดงว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีศาลพระภูมิ
พูดทันเลยไหมล่ะ
ต้อง
หายครอบครัวนี้วุ่นวายทั้งครอบครัวเลย
จะเป็นมาตรฐานไม่ได้ต้องเล่นกับเขา ไม่เล่น
ย่อได้ย่อได้ยืนสูงกว่าเขาอะเออยืนแม่กูบนแล้วลูกอะ
ไม่ ถ้าไม่เล่นด้วยพ่อแม่มันก็โกรธอีก
เออ
เสด็จพ่อ
คำก็จะไล่กัดว่าสัตว์ หาว่ากลัวอายุมากมั่งอะไรมั่ง
ก็เสด็จพ่อให้นาตยาแต่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
ก็หญิงรักเขานะพ่อ
ยังไงเราพี่น้องกันนะฮะ
ก็คนละแม่นะพ่อ
เออเป็นคนละแม่อะ
จะให้บอกไหมนะจะให้บอกเปิดเผยเป็นผู้หญิงเลยไหม
โอ้
โหอยากแต่งงานกับเขามากเลยพ่อนะ
อ๋ออย่าโวยวามอย่าโวยวามพ่อขอโทษ อย่าโวยวามลูกเจ้ารู้ความจริงหมดว่า สิงคาดกับเจ้าแล้วมึงรู้ด้วยไงอ๋อรู้ด้วยไม่ใช่ไหม
เอาไม่รู้เอาเอ้กูไม่รู้อะไรกูเล่าทั้งเรื่องอะ
รู้สิเพคะเสด็จพ่อ
อ๋อ ขอบใจมากสับสนเพราะมึงนี่แหละ
โอเค
ดีคืนนี้จะขึ้นหามึง
ใคร
ไปเอาเรื่องนี้ให้ได้
น้อง ไม่หาไปเอาเรื่องนี้นี่นะ
นาตยา ถ้าสิงคาดรู้ความจริงว่าไม่ใช่พี่น้องกัน คนที่เคราะห์ร้ายคือพ่อและอย่างเจ้าแต่งตัวผู้ชาย ทำกิริยาเหมือนผู้หญิงแบบนี้พังแน่เลยปิดบังความลับเขาไว้ไม่ได้
อะไรจะให้ทำยังไง
และหนูต้องการอะไรหนูทำเพื่ออะไร
เสด็จพ่อ หนูอยากแต่งงานกับเสด็จพี่
โอ้ยตายแล้วไม่ทันดังแล้วจะมีผัวแล้ว
ไหนเรื่องไหนเรื่อง
โอ้ยกูจะไป
ไอ้ปากไม่มงคล
แล้วกูจะเกาะใครกินกูจะเกาะ
ไหนเรื่องไหนเรื่อง
เหรอ
ไหนเรื่องไหนเรื่องนอกเรื่องยังนอกยัง
โอ้ อินมากเลย
ยังเด็กอยู่เลย
ใน เรื่องนอกเรื่องไอ้บอกได้เลยผัวลิเกไม่ให้มันเอา
นี่ไอ้ปากไม่เป็นมงคลพ่อมันยืนด่ามึงเนี่ยไอ้ปากหมา พูดไปได้ยุให้ลูกเขามีผัว โอ้โห
เนี่ยวันที่7ไม่ต้องไปงานเฉลิมชัยบอกกูไล่ออกตั้งแต่คืนนี้เลย
หัวหน้า ไอ้ปากไม่มงคล
ขอโทษ ขอโทษมาเหลืองใจหมีมึงอย่าโกรธกูนะ ถ้าเจ้ารักจริง พ่อขอร้อง มันยังไม่ถึงเวลา ถ้าถึงเวลาเจ้ารักจริงพ่อรักลูกนาตยาจะตามใจลูกจะให้เจ้าสองคนแต่งงานกัน
จริงนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไม่ใช่ตอนนี้ลูกนะ
ผมสองงอกแล้วนะ
สองสีแม่เล่นกับพ่อได้ด้วย
เสด็จพ่อสัญญาแล้วนะพะยะค่ะ
ตกลงความสุขของลูกพ่อไม่ทำลายแน่ ไปที่ไหนพ่อจะขับรถไปให้ลูก <laughs> งั้นวันนี้พี่เจ้าอารมณ์ไม่ดีเจ้ากลับตำหนักพักก่อนนะพ่อจะแกล้งลูก
ไม่กลับ
ไปนะ
มาไล่แล้ว
พ่อขอโทษ คือพ่อจะต้องทำเป็นว่า ลวงตาดุก่อนลูกกลับตำหนักไปนะนะนะจ้าจ้าจ้าไปนาตยาไปพักเลยทำตัวแล้วไหลเงินมัน
วุ่นวายจริงๆเลย
ยอมรับผิดแล้ว
ทำตัวแล้วเลย
โอ้โห
อะไร
พ่อ
อะไรกันลูกนาตยา
ดูสิเนี่ยนาตยาจะกลับตำหนักเสด็จพี่ขวางทางไว้จะแกล้งนาตยา
สิงคาดสิงคาดจะเป็นพี่เหลวไหลแกล้งน้องอีกแล้ว พ่อจะลงโทษน้องไล่น้องกลับตำหนักไปยืนขวางรูตูทำไม
ว่าให้
พระบิดา
ประตูก็พอมั้งพ่อ
ประตู
อะไรกันแล้วพระเจ้าค่ะกระหม่อมยืนอยู่ตรงนี้นานแล้ว
แต่อะไรไม่น่าเลย
ก็น้องจะเข้าทางนี้ไปยืนทางนี้
โอ้ ย
ไปยืนขวางน้อง
น่ารำคาญ
ชอบแกล้งน้องนี่ฮะ
อะไรก็ไม่รู้
อะไรยอมกันบ้างสินะพี่น้องกันนะ ไปราชบุตรกับตำหนักเราไปเถอะ อย่าไปอยู่กับเขาเลย
เอาอีกแล้วเสด็จพ่อ
แล้วเอาแล้วโอ้โห ดูมานานนมแล้ว
ชนลูกอีกแล้ว
ดูมามากแล้ว อะไรกันเดินชนกันเลยเป้งเป้งเป้ง
เออว่าอะไร
นู่นก็พอกัน นี่ก็พอกัน นั่นก็เบาเมื่อไหร่
ทำไม
ไม่ต้อง อะไรพี่น้องกันชนกันอยู่ได้มันน่าด่าไม่เหล่าเฮีย
ไปราชบุตรอย่าไปอยู่กับเรานี้เลยคนละเหล่ากันแล้ว
แหม
ลูกเข้าพักลูกเข้าพักเรากระเจิงแล้วลูกเข้าพักเรา
หน้าไหมเนี่ย พระบิดา
จะให้อบรมอีกไหม
ทำไมถึงปล่อยให้พระอนุชา
ไม่ต้อง
ทำนิสัยแบบนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
สิงฆาต ยั้งความโกรธ อย่าถือสาความนัตยาผู้เป็นน้องเจ้าเลย น้องเจ้าเติบโตขึ้นมา อยู่กับนางสนมต้องอ่อนไหวทำตัวคล้ายสตรี หนักนิดเบาหน่อยค่อยอภัยกัน เห็นแก่พ่อหรือจะให้พ่อกราบขอโทษลูกเหรอฮะ
อย่าเลยพระเจ้าค่ะพระบิดา ถือซะว่ายังไง จะดีจะชั่ว พระอนุชานาตยานั้น ก็เป็นพี่น้อง ร่วมท้องเดียวกับกระหม่อม แต่สิ่งสำคัญที่กระหม่อม เกิดเป็นข้อกังขาที่ฝังติดอยู่ในอุระมานานม ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ หาได้เห็นแม้แต่ความสุขเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งรอยยิ้มขององค์สมเด็จราชมารดานันทวดี ทุกคราวครั้ง ที่กระหม่อมสิงห์ฆาตผู้นี้ ขึ้นไปกราบพระบาทองค์พระมารดาเมื่อเวลาใด พระมารดาท่าน จะต้องทรงพระกันแสงร่ำไห้อยู่โดยตลอดเวลา กระหม่อมอยากจะแจ้งประจักษ์แก่ใจ ว่าอ้ายและอีหน้าไหน ที่มันกล้าบังอาจ ทำร้ายมโนจิตใต้สำนึกอันทองแท้ของพระมารดา ที่ต้องเจ็บ ต้องจำฝังใจถึงขนาดนี้เราพระเจ้าค่ะ ขอให้พระบิดา คลายข้อกระจ่างทุกสิ่งทุกอย่างเถิดพระเจ้าค่ะ
สิงข้าเจ้าเอ๋ย
ท่านผู้ชมที่เคารพ ช่วงนี้
พ่อไม่คิดเลยว่าลูก
เป็นช่วงสำคัญขอแนะนำเรื่อง
จะมาทำสกินแผลเก่าของพ่อ
สู่อ้อมตาอ้อมใจ
พ่อเสียใจ
ท่านมาในท้องเรื่องน้ำตาหมาไหล
กูกำลังจะถ่ายทอดอารมณ์ กูกำลังจะเสแสร้งแกล้งมารยาหุบปากเลยนะ
พะยะค่ะ
เจ้าพอจะรับรู้ มนทินทางใจของแม่เจ้าได้หรือ สิ่งข้าเจ้าเอ๋ย หากเจ้าต้องการอยากรู้ บิดาจะอธิบายซึ่งความจริง มันเท่ากับอายุของเจ้าเลยแหละ เหตุที่มันเกิด กองทัพใหญ่แห่งแผ่นดินของชัยปราการ หนีทางกองทัพเข้าสู่แผ่นดินนครธรรม ด้วยคำบัญชาการจากแม่ทัพกระดูกเหล็กแห่งแผ่นดินของชัยปราการคนหนึ่ง มันสั่งทหารไล่ล่าฆ่าคนแผ่นดินนครธรรมไร้ความปราณีครั้งนั้นมีพ่อพาธมิน ต้านทานศึก มีแม่เจ้านันทวดี ขอติดตามไปด้วย พ่อพ่ายแพ้ต่อแม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้นมันจับพ่อได้ แต่มันไม่ฆ่าพ่อ พาปิดตาและเตือนใจ มันฆ่าพ่อให้ตายทั้งเป็น มันจับพ่อพาทมินมัดไว้ ภาพเบื้องหน้า
เราผิดแล้ว
อย่าเสือกได้ไหม
ก็ไม่ใช่แบบนี้
หุบปาก มีปากรู้จักพูดนะ มันจับพ่อมัด ภาพเบื้องหน้าคือแม่ของเจ้าถูกแม่ทัพกระดูกเหล็กแห่งชัยปราการจับได้ มันต้องการอยากได้แม่เจ้าทำเมีย แม่เจ้า10 นิ้วไหวมันบอกว่ามีสามีแล้วแล้วตั้งท้องตอนนั้นเจ้าอยู่ในท้องเพียง7 เดือนเท่านั้น ความปราณีจากแม่ทัพคนนั้นไม่หามีไม่ มันบังคับขืนใจแม่เจ้าต่อหน้าพ่อโดยที่พ่อช่วยมันไม่ได้ พอสาแก่ใจเข้ามาแล้ว มันก็ปล่อยแม่เจ้ากลับมาสู่แผ่นดินนครถ้ำ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มนทินทางใจที่แม่นันทาวดีของเจ้า ยามเห็นหน้าเจ้าต้องดังน้ำตาทุกครั้งนั่นแหละเป็นตาบาปจากแม่ทัพกระดูกเหล็กแห่งแผ่นดินของชัยปราการยามเห็นหน้าเจ้าต้องร้องไห้ทุกครั้ง
พระบิดา ไออีผู้นั้น มันคือใครกันแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าจะรู้ว่าเป็นใคร สิงข้าจะทำอะไรกับมัน
สิงข้า ถึงแม้ว่ายังเด็ก ขอสวมหัวใจมา บุกตะลุยไล่ล่า ไออีผู้นั้น ที่มันกล้ากระทำกับพระมารดา ลูกจะตัดหัวมันมาให้ได้พระเจ้าค่ะ
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็น พิสูจน์ให้พ่อได้เห็น ไปสิลูกต้องการทหารมากน้อยเท่าไหร่ เป็นแม่ทัพ นำทัพใหญ่เข้าสู่แผ่นดินของชัยปราการ บุคคลสร้างตราบาปให้กับแม่เจ้า ไปตัดหัวมันมาเช็ดน้ำตาแม่นันทาวดีของเจ้ามันชื่อว่า ออกหลวงยมราช
พระบิดา
อย่าพูดนะ
ว้าย หงงอ โอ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  โอ้ ชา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  ชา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  เอ้ยมาสิ้นคำของบิดา อันตัวข้า ต้องรู้ได้โอ้ยต้องรู้ได้ อีออกหลวง ยมราช ชะตาต้องขาดดังกล่าวใครโอ้ยดังกล่าวใคร มึงสร้างกรรมจะตามแก่ จะทำเพื่อแม่
ซอยแม่
ที่มองไม่โอ้ยที่มองไม่ ขอแรงเชียร์ที่ชวนชักร้องจบสิกระชากมาไป เอชา เอชา ชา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  น้อยแล้ว